หลังจากห่างหายไปนาน ช่องเรามีโดเนทเข้ามาแล้ว เย้ <laughs> ขอขอบคุณ คุณชยานนท์ สุขสว่าง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณ คุณภัทรพล ประเดิม ขอขอบคุณเพื่อนๆที่โดเนทเข้ามามากๆเลยนะคะ
ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
ในที่สุดข้าก็สามารถออกมาจากพระราชวังได้สักที องค์ชาย งั้นเดี๋ยวข้าน้อยจะขอตัวกลับพระราชวังก่อน ยังไงเสีย องค์ชายก็ต้องระมัดระวังตัว ระหว่างการเดินทางด้วยนะขอรับ ทำไมเจ้าถึงได้ตื่นขึ้นมาได้กันล่ะ แล้วตอนนี้กูเชนชาอยู่ที่ไหนกัน อ่ะ องค์ชายสิบเก้าได้เสียชีวิตลงแล้ว ฮะ เจ้านั่นตายแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้าไม่เชื่อข้าอย่างนั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปดูศพของเขาเอง ได้โปรดอย่าฆ่าข้าเลยนะ ถึงแม้ว่าข้าจะได้ยินมาว่าบุตรชายขององค์หญิงนั้นจะอ่อนแอมาก แต่ว่าข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเขาจะอ่อนแอถึงขนาดนี้ อ่ะ พวกเรามาถึงกันแล้ว มันอาจจะมีการดักซุ่มโจมตีอยู่ก็ได้ ข้าจะต้องระวังตัวไว้หน่อย กูเชนชาตายแล้วจริงๆอย่างนั้นเหรอ ไอ้เจ้านี่มันไม่หายใจแล้ว อีกทั้งร่างกายของมันยังเย็นชืดอีกต่างหาก ฮึ มีคนที่มีพลังแข็งแกร่งกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ งั้นก็ดีเลย ข้าจะใช้โอกาสนี้เนี่ยแหละในการสวมรอยเป็นองค์ชายสิบเก้าซะ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องจัดการทุกอย่างโดยตัวของข้าเองแล้วงั้นสินะ สาวน้อย คราวนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อน แต่ว่าเจ้าอย่าให้ข้าจับเจ้าได้อีกครั้งก็แล้วกัน อ๋อ ท่านพี่สิบสี่ ท่านนั่นเอง ท่านอาจารย์ สิ่งที่ท่านสัมผัสได้นั้น มันมาจากทางนี้อย่างนั้นเหรอ กูเชนชา เจ้าจงระมัดระวังเอาไว้ให้ดี สถานที่ไหนก็ตาม ที่มันมีสมบัติ ที่นั้นก็มักจะมีอันตราย ไม่แน่ว่าสิ่งที่อันตรายกับข้ามากที่สุดอาจจะเป็นท่านก็ได้ ท่านอาจารย์ ขอรับ ท่านอาจารย์ นี่เจ้าไม่ได้ฝึกฝนเลย ตลอดหลายวันที่ผ่านมานี้ งั้นเจ้าก็จงใช้เวลานี้ในการฝึกฝนตัวเองซะ อ๋อ นั่นเป็นความคิดที่ไม่เลวเลยขอรับ ฮึบฮึบยาข้าจะต้องดูดซับพลังของกูเชนชามาให้มากกว่านี้ วันที่ข้าจะสามารถฟื้นคืนชีพได้นั้น ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้ข้าควรจะทำตามคำแนะนำของเขาไปก่อน อย่างน้อยที่สุดมันก็ยังเป็นผลดีกับตัวข้าอยู่แล้วนะฮะ ท่านอาจารย์ พวกเรามาถึงกันแล้ว งั้นเดี๋ยวข้าจะลองสัมผัสถึงการมีอยู่ของมันอีกทีก็แล้วกัน จากเรื่องเล่าที่เล่าสู่กันมานั้น สถานที่แห่งนี้แต่เดิมแล้วก็คือสถานที่ที่เหล่ามังกรอาศัยอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่เคยมีใครสามารถหาสถานที่เหล่านั้นพบ พื้นที่ภูเขาเหล่านี้นั้นกว้างใหญ่ไพศาล อีกทั้งยังซับซ้อนเหมือนเขาวงกตอีกต่างหาก ถ้าหากว่าเจ้าไม่รู้ตำแหน่งที่ที่เจ้าจะไปจริงๆแล้วล่ะก็ เจ้าก็อาจจะหลงอยู่ในนั้นไปชั่วชีวิตเลยก็ได้ ยังไงก็ตาม ของที่เรามาตามหานั้น มันคงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่สักเท่าไหร่ งั้นพวกเราก็รีบออกตามหามันกันเถอะ ไปกันเถอะ ท่านอาจารย์ สถานที่นี้มันกว้างใหญ่ไพศาลซะจริง มันน่าจะอยู่ใกล้ๆนี้เนี่ยแหละ พวกเราไปกันต่อเถอะ กูเชนชา พวกเราลงไปข้างล่างกันเถอะ ขอรับท่านอาจารย์ ฮึบ เกือบจะถึงแล้วงั้นสินะ ตามที่ท่านอาจารย์ได้บอกข้ามา มันควรจะอยู่ใต้นี้งั้นสินะ ดีเลยยะเฮ้ ท่านอาจารย์ ท่านดูนั่นสิ ตรงนั้นมันมีถ้ำอยู่ด้วยละ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าสัมผัสถึงมันได้ดีเลยล่ะ หินใจศิลา มันจะต้องอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน เจ้าลองเข้าไปดูข้างในสิ ขอรับ มันดูเหมือนว่าจะมีทางลับเข้าไปด้านในนะท่านอาจารย์ เจ้าระมัดระวังมันให้ดีล่ะ ฮะ กูเชนชา ระวัง ว้าว ท่านอาจารย์ ท่านดูนี่สิ ณ ตำหนักขององค์ชายเจ็ด องค์ชาย ข้าน้อยไม่สามารถสืบทราบได้เลยว่า องค์จักรพรรดิทรงพระราชทานอะไร ให้เป็นของขวัญกับองค์ชายสิบกันแน่ แล้วตอนนี้ ข้าก็ยังไม่สามารถระบุได้เลยว่า จริงๆแล้ว องค์ชายสิบอยู่ที่ไหนกันแน่ หืม งั้นเจ้าเสนอหน้ามาทำไมกันล่ะ ข้าน้อย มารายงานเพื่อรอรับคำสั่งต่อไปจากท่านขอรับ งั้นเจ้าก็รีบกลับไปหาตัวมัน และจับตาดูมันเอาไว้ อย่าให้มันหายไปไหนอีก รับทราบขอรับ ในท้ายที่สุดแล้ว โลกใบนี้จะต้องตกเป็นของข้า นี่ข้าไม่คิดมาก่อนเลยนะว่า ภายในด้านในถ้ำนี้จะมีห้องแบบนี้ด้วย ว้าว ท่านอาจารย์ ท่านดูนี่สิ ที่นี่มีสมบัติตั้งมากมายเลยล่ะ เฮ้ย เจ้าช่างสมบัติพวกนั้นก่อน เจ้าอย่าลืมสิว่าพวกเรานั้นมาหาหินใจศิลากันนะ เออนะนี่มัน ไอ้บัดซบเอ้ย ข้ารู้สึกกดดันจากพลังด้านลบจากลูกแก้วมิติอีกแล้ว เออ อีก อีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ข้าจะสามารถหาหินใจศิลาพบแล้ว อีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียว กูเชนชา เจ้าจะต้องอดทนให้ได้ นี่เจ้าเป็นอะไรมากหรือเปล่า งั้นเจ้านั่งพักก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวข้าจะออกไปตามหามันเอง ข้าคิดว่าพวกเราล้วนแล้วแต่ดูถูกพลังด้านลบของลูกแก้วมิติมากเกินไปหน่อย ตอนนี้ข้ายังไม่เป็นไรมากขอรับ แต่ว่าพวกเราควรจะรีบหาหินใจศิลาให้เจอโดยเร็ว ข้าคิดว่าข้าไม่สามารถสะกดพลังด้านลบจากลูกแก้วมิติเอาไว้ได้อีกนานเท่าไหร่ นี่มันแปลกจริงๆเลย ทำไมพวกเราถึงใช้เวลาหาหินใจศิลากันนานขนาดนี้ กูเชนชา เจ้าพักผ่อนก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวข้าจะลองสัมผัสการมีอยู่ของมันดูอีกที หลังจากที่ข้าสามารถยืนยันตำแหน่งของมันได้แล้ว พวกเราค่อยเดินทางกันต่อ แต่ว่าท่านอาจารย์ ข้าคิดว่าข้าพบอะไรบางอย่างเข้าให้แล้ว กูเชนชา นี่เจ้า ฮะ ทำไมข้าเริ่มรู้สึกว่าสิ่งไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกันนะ ข้าไม่คิดมาก่อนเลยนะว่ามันจะมีทางลับแบบนี้ในพื้นที่แบบนี้ด้วย ข้าคิดว่าคนที่ออกแบบห้องลับเหล่านี้จะต้องเป็นคนที่ระมัดระวังตัวอย่างแน่นอน ข้า ข้าเองก็ไม่คิดมาก่อนเลยว่าข้าจะพบกับแจกันที่ล้ำค่าแบบนั้น ข้าก็เลยอดใจไม่ไหวที่จะลองสัมผัสมันดู